ดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะไข่พะโล้กั๋นเนาะ ไข่พะโล้ จะบ่ซื้อเครื่องพะโล้ เครื่องเฮาจะต๋ำเอา มีหยังพ่อง มีรากผักจี หยังก่อเน่อ มีรากผักจีเนาะ ไปล้าง ล้างหื้อสะอาด เสร็จเรียบร้อยก็มีกระเทียม กระเทียมนะจ้า แล้วก็มีพริกไทยเป๋นเม็ดๆ จี้ หันก่อนี่ นี่เด้อ สามเกลอของเรา โอ้ หันก่อนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาต๋ำ เอาสามอันเนี่ยมาต๋ำ ต๋ำ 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 โขลกหื้อละเอียด อันนี้เฮาใส่ไว้แล้ว เฮาต๋ำไว้แล้วเนี่ย ต๋ำ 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 นี่ โขลกหื้อละเอียดเลย เดี๋ยวเฮาจะเอาไปคั่วก่อนหื้อมันหอมๆ คั่วกับน้ำต๋าลปี๊บ โอเค นัมเบอร์วัน ไปต่อ ในเมื่อเนี่ยไข่พะโล้ก็ต้องมีไข่จ้า ใจ๊ไข่ไก่จ้า ไข่ไก่เอามาต้มหื้อเรียบร้อยแล้วก็แกะเปลือก แกะเปลือกนี่ยังแกะบ่แล้วเตื้อ แกะเปลือก เดี๋ยวเฮาจะเอาไปคลุกกับซีอิ๊วดำ เพื่อหื้อไข่มันงาม เวลาเฮาต้มมา ใจ๊เวลาต้มก็เมินอยู่ ถ้าจะหื้อไข่มันงามเนาะ ทีนี้มีหยังแหมตี้ขาดบ่ได้ก็คือ ว้าว หมูสามจั้นเจ้า สามจั้น ซื้อมาจากโลตัสก็ล้างหื้อสะอาดก่อน แล้วก็เอามาหั่นเป๋นตอนๆ เป๋นตอนๆ จะอี้เน่อ เสร็จเรียบร้อย เตรียมของ ขอแกะไข่กำ โอเค ต๋อนนี้ก็ปอกไข่เสร็จเรียบร้อยละ แล้วเฮาก็จะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป๋นเครื่องใส่ต้ม เป๋นเครื่องพะโล้ แต่ว่าเฮาบ่ใส่เครื่องตี้มันมาตวยเนี่ย แต่ว่าเฮาจะใจ๊ เขาเนี่ยฮ้องว่าหยังเนี่ย ฮ้องว่าหยังน้อ ขอแกะก่อนเด้อ จ๋ำบ่ได้ มันเป๋นเครื่องเทศนั่นแหละ แต่ว่าก็จ๋ำบ่ได้เนาะ จักฮู้จักจื้อมัน อ๋อ เครื่องผงพะโล้ โอ้ จื้อหยังฮู้ อบเชย อ๋อ อบเชย หอม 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 เนี่ยนะ บ่ฮู้ว่ามันจื้อหยัง เป๋นดอกๆ นี่มันเกากี้ เกากี้ เกากี้ อบเชย แล้วก็ สองอย่างนะก้า เนี่ยแหละ เฮาจะใจ๊เครื่องนี้กับเครื่องตี้เฮาต๋ำ ต๋อนนี้เฮาก็ได้ไข่ต้มแล้ว เสร็จเรียบร้อย เฮาจะเอามาคลุกกับซีอิ๊วดำก่อน ใจ๊ซีอิ๊วดำ เจ ตราเด็กสมบูรณ์ เฮาจะใส่ไปสักจ๊อนนึ่ง คลุกๆ หื้อมันเข้าในไข่ เพื่อหื้อสีของไข่เฮางามเนาะ ก่อนเน่อ นี่หื้อผ่อนะ นี่ นี่ นี่สู เนี่ย ก็ราด ราดไป ราด ราดไปจะอี้นะ คลุกๆ ไป คลุกไว้เนี่ย วันนี้เนี่ย ไข่กี่แก่นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแก่น คลุกละไว้ โอเค ประมาณนี้เจ้า ต่อไปก็คือก๋านดังไฟจ้า ดังไฟ เฮาก็ต้องเอาเต๋าอังโล่ ฮู้จักก่อ เต๋าอังโล่ บ้านเฮาฮ้องเต๋าอังโล่ โอ้โห หนัก นี่ สปะสปิ อยู่บ้าน อ่ะ นี่นะ ใจ๊เต๋าอังโล่เนี่ย ไปเอากับไฟก่อน กับไฟก็คือไฟแช็ก กับถ่าน กำนึ่ง เดี๋ยวมา มาดังไฟ มีเตียน บ่มีไม้เกี้ย มันบ่ได้อยู่ตังบ้านเฮาเนาะ เฮาจะใจ๊เตียนนี่นะ ไปดังถ่านเอานะ บ่มีหลัว หลัวคือหยัง หลัวก็คือฟืนนั่นเอง มันบ่มีไม้หลัวเนาะ ดังถ่านเอา มันจะได้หอมๆ ใจ๊หยังแหละ เวลาทำมันใจ๊เวลาเมิน นี่เฮาก็เอาถ่านใส่เป๋นก้อมเป๋นก้อมใส่ไปก่อน ใส่ในเต๋าอังโล่นะ เต๋าอังโล่คือหยัง เต๋าอังโล่คือเต๋าถ่านนี่แหละ ภาษาเหนือเปิ้นว่าเต๋าอังโล่เนาะ นี่ก็เอาเตียนหย่อนใส่ไป เอาสูขันก็ เนี่ย เฮาใจ๊เคล็ดลับก็คือ เอาเตียนมาอันจะดังถ่านติดเนาะสู ขอลองก่อน ติด ติดบ่ฮู้เตื้อ ลองกันดู โอเค ถ้าตังเหนือก็จะมีไม้ เขาฮ้อง ตี้บ้านฮ้องไม้เกี้ย ไม้เกี้ยมันเป๋นไม้น้ำมันเนาะ มันก็จะดังไฟลุกเร็ว แต่ตี้นี่มันบ่มีขาย บ่มีขาย ใจ้มีขายแหละ ขี้คร้านออกไปอะนะ จากก็ไก๋ โควิดก็หลาย ถามว่าอยู่ตี้ไหน อยู่ชลบุรีเด้อ แต่ขยับ โอ้ มันดังติด อ๋อ โอ้ ลม ดังไฟจ้า เป๋นคนดังจ้า โอเค นัมเบอร์วันได้ละ มาห่อหน่อย จะติดก่อ ติดกำเนิด ลูกเสือเนตรนารีตี้เฮียนมาเมื่อ 10 ปี๋ 20 ปี๋ตี้แล้ว เอามาใจ๊วันนี้ละ ว้าย ลุกอันนี้ สู้เฮ้ย ก่อน ก่อนนะ มันจะติดก่อฮะ รุ่นตี้ดังไฟเนี่ย โอ้ จะดังไฟติดก่อนี่ อ้าว เอา จ้า เอา สูเหย จะติดก่อ จะได้กิ๋นก่อนี่วันนี้ ไข่พะโล้ กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 4 โมงแล้ว ต้มเป๋นมื้อนึ่งได้ ปู๊นเนาะ 5-6 โมงน่ะได้กิ๋นนะ กว่าหมูมันจะ อุ๊ย อุ๊ย ลุกละ กว่าหมูมันจะเปื่อย อ้าว ได้ละ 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 น่าจะโอเค โอเค ได้แล้วนะ ดังไฟเสร็จแล้ว ไปลุกกันนี่ ควันตึ้ง ควันตึ้ง โอ้ รอทันติดกันเนอะ เดี๋ยวไปเอาของ เอาเครื่อง เอาหม้อมาก่อน โอเค ทุกคนนั่งกันดังไฟกัน แล้วไฟของเฮา ว้าว ติดแล้ว ใช้ได้ มาตั้งหม้อ หม้อ ตั้ง มันยังไม่แห้งแต่ เดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำมันไปหน่อยนึ่ง น้ำมันคือไฟฮ้อนอะ ไฟมันแฮงอะ หม้อจะไหม้ โอ้ย มาดู โอ้ ไฟอย่างแฮง ใส่น้ำมันพืชไปหน่อยนึ่งก่อน แล้วก็ขจายเอาสามเกลอตี้เฮาต๋ำไว้ รากผักชี หอม แล้วก็พริกไทย ใส่ลงไปในหม้อ แป้งก็จะประมาณนี้ คั่วๆ ไฟแฮง โอเค ก่อนเน่อ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป กวนๆ จ๋นน้ำตาลปี๊บเนี่ยละลาย จะบ่หื้อน้ำตาลไหม้นะ จะไหม้หม้อ เนี่ยสูเหย ลำบากยากเย็นในก๋านถ่าย เอา เนี่ย คั่วเครื่องหอมแล้วก็ไฟมันแฮงเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วแต่เด้อ ใผชอบหวานก็ใส่หลาย ใผบ่ชอบหวานก็ใส่น้อย โอเค คนไปเรื่อยๆ จ๋นสีมันงาม แล้วเฮาก็จะใส่สามจั้น โอเค ก่อนเด้อ นี่ หมูสามจั้น ใส่ลงไป คน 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 ก็จะหอมๆ เนาะ หมูสามจั๊นสุกมาหื้อมาดี บ่ใจ้ว่าสุกแล้วเนาะ มันก็บ่ได้คั่วหื้อมันสุกแหละ เพราะว่ายามเฮาจะต้มมันแหม ตุ๋นมันไว้เมินๆ โอเค เฮาก็จะใส่น้ำ ใจ๊น้ำขวดเอา โอ้ย ไฟแฮง ใส่ไปหมดเลย ขวดนึ่ง คน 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 เสร็จแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไป ความจริงไข่ใส่ทีหลังก็ได้นะ แต่ว่าจะใส่ละ วิดีโอมันจะเมิน ใส่ไว้ ต้มไปจ๋นหมูตุ๋นเปื่อย มันก็จะลำ จิ้มผ่อแล้วก็ใส่เครื่องปรุง เป๋นซีอิ๊วขาว รสดี ใผชอบรสนัวๆ ก็ใส่ไปเนาะ อันนี้ก็จะใส่อบเชยไปเลย เฮาจะใส่ไปสองแท่ง กับเกากี้ แล้วก็ดอกหยังสักอย่างเนี่ย อันนี้เครื่องเทศ นี่ ก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็ตุ๋นหมูไปหาฝาหม้อมาปิด ตุ๋นหื้อมันเปื่อยๆ ก่อน แล้วเฮาก็มาผ่อกั๋นต๋อนตี้มันสุกแล้วเนาะ ใจ๋ผ่อแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเติมน้ำแหมหน้อยเนาะ จ้า ขณะนี้เวลาผ่านไป แล้วเฮาตั้งตั้งแต่ 4 โมงป๋าย ต๋อนนี้แมะ 6 โมงแล้ว มาผ่อก่อนเนาะ มันน่าจะสุกแล้ว หอมมากค่ะ มาผ่อไข่เฮาก่อน เนี่ย ไข่สีสวย แต่ว่ายังบ่ได้จิ้มผ่อเตื้อ เดี๋ยวไปเอาจ๊อนมาจิ้มก่อน แล้วก็เติมหยังอะ ซีอิ๊วขาว บ้านเฮาใจ๊เมกาเชฟกับน้ำป๋าเนาะ ใผชอบรสชาติใดก็เติมเองจ้า มาชิม ชิม ชิมก่อน ชิมก่อน ว่ามันลำบ่ ลำอยู่นะ หวานอยู่ แต่ว่าจะเติมน้ำป๋ากับซีอิ๊วขาวลงไป ปึ๊บ น้ำป๋าจ้า ใส่ที่ปากหนึ่ง เค็มกว่านี้ น่า จิ้มมาก่อน คน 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 อร่อย อร่อยแล้ว แล้วก็ใส่ผักชี พร้อมเสิร์ฟจ้ะ มาดูหน้าตากัน หอม อร่อย หน้าตากันนะ หน้าตาก็จะ นี่นะคะท่านผู้ชม อร่อย หมูเปื่อยๆ ดูสิว่าหมูเปื่อยไหม เปื่อยนะ นี่ โอ้โห หมูเปื่อยค่ะ ผ่าน ไปกินกันเลย พบกับเมนูวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะทำข้าวเหนียวมะม่วง